เมื่อวานนะครับ True เนี่ยนะครับก็ได้มีการแจ้งตลาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจะมีดีลนะครับในการขายหุ้นเนาะ ซึ่งดีลในการขายหุ้นนี้นะครับกลุ่มเทเลนอร์นะครับจะขายหุ้น 24.95% อ่ะ ให้กับบริษัทที่ชื่อว่า Arise นะครับซึ่งบริษัท Arise เนี่ยมันถูกถือหุ้นโดยกลุ่มของคุณสุภชัย ซึ่งจะขายหุ้นกันเนี่ยนะครับที่ราคา 11 บาท 70 สตางค์ตัวเลข 24.9 มันไม่แตะ 25 เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เข้าข่ายที่ทางกลุ่มคุณสุภชัยน่ะจะต้องทำ tender offer ในการซื้อหุ้นนะครับทั้งหมดจากผู้ถือหุ้นทั่วไป Arise เนี่ยเป็นนิติบุคคลเนี่ยแยกจากกลุ่ม CP แค่เจ้าของอ่ะอาจจะนามสกุลเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ถูกนับรวมหุ้นน่ะเข้าเป็นกลุ่ม CP เพราะงั้นมันก็จะไม่เกิน 25% กลุ่ม Arise โดยคุณสุภชัยก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ tender offer หุ้น True นะครับคราวนี้เทเลนอร์ขายไป 24.95% แล้วเนี่ยมันยังคงเหลืออีก 5.35% ซึ่งในเงื่อนไขอ่ะเขาก็บอกว่า จะซื้ออีกนะครับแต่ว่าต้องรอการ cross ครั้งนี้ 24.95% ให้เสร็จก่อนอีก 2 ปี ค่อยมาเก็บอีก 5.35% ที่ราคาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 11 บาท 70 หรือเป็นราคาตลาดก่อนถึงช่วงใช้สิทธิ์ ซึ่งไทม์ไลน์ในการทำดีลครั้งนี้นะครับก็คาดว่าเนี่ยจะเสร็จภายใน 1-2 เดือน หลังจากการปิดดีลแล้วเนี่ยนะครับฝั่งของเทเลนอร์ก็จะลากลับบ้านกันไปนะครับโดยใน board seat นะครับเทเลนอร์เนี่ยจาก 3 ที่นั่งก็จะเหลือ 1 ที่นั่ง ในขณะที่ฝั่งของฝั่งบริหารนะครับบอร์ดคือท่านบนนะข้างล่างคือบริหารนะตอนนี้ฝั่งบริหารนะมีคนของเทเลนอร์อยู่ 3 คน ก็จะมี Co-CFO นะครับมีคนที่ดูด้าน Consumer แล้วก็คนที่ดูด้าน Network นะครับซึ่งทางกลุ่ม True ก็บอกว่าก็จะพยายามรั้งให้ทั้ง 3 คนน่ะอยู่ต่อจนครบสัญญาแสดงว่าไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะเป็นพนักงานที่ตาม contract ซึ่งพอตอนบ่ายนะครับฝั่ง True เองอ่ะก็ มีการจัดประชุมนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์ก็บอกว่า True อ่ะเขายืนยันว่าเขาจะไม่เปลี่ยน guidance ต่างๆ แผนการเติบโต แผนการตลาดต่างๆ กลยุทธ์เรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยยังเป็นแผนเดิมหมด แม้ว่าผู้ถือหุ้นกำลังจะเปลี่ยนนะ อันเนี้ยมันก็เป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งว่าช่วงที่ผ่านมาเทเลนอร์แม่งอยู่เฉยๆละ True เป็นคน control เพราะงั้นต่อให้เทเลนอร์ออกไปเนี่ย True ก็ยังบอกว่าฉันก็ยังเป็นแผนเดิม แล้วเขาก็ย้ำอีกหนึ่งเรื่องนะว่าแผนของ True เองยังเป็นแผนเดิมนะ ก่อนหน้านี้กู้เยอะ ตอนนี้แผนเริ่มเปลี่ยนเป็นเรื่องของการลดหนี้เรื่อยๆละแล้วก็ยังคงวางแผนเดิมคือจะจ่ายปันผล ซึ่งเขาก็เริ่มจ่ายแล้วเนาะต่อไปก็ยังคงจ่ายเหมือนเดิมแม้ว่าเทเลนอร์จะออกไป แล้วก็ยังคงย้ำว่าเขายังคงยึดมั่นในวินัยการเงินเหมือนเดิมนะแล้วก็แผนการลงทุนก็เป็นเหมือนเดิมหมดไม่ได้แตกต่างนะครับซึ่งหลายๆนักวิเคราะห์ที่เขาส่งข้อมูลมาให้ผมน่ารักมากเลยเท่าที่ผมอ่านดูทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าก็คงไม่ได้มีการปรับประมาณการขึ้นหรือว่าลงในรอบนี้นะเป็นเหมือนเดิมเพราะบริหารนอนยันเหมือนเดิมนะครับปัจจัยพื้นฐานไม่เปลี่ยน เขาหลายๆคนก็เริ่มมองว่าเมื่อวานเนี่ยราคาหุ้นก็ช็อกเกินเหตุ 11.7 คือราคาดีลเนี่ยเมื่อวานปิด10กว่าๆเนี่ย ตอนนี้มีส่วนลดอยู่ 9.4% ละ เป็นภาพของคนช็อกตกใจว่าเฮ้ย เทเลนอร์ทิ้งแล้วอะไรเงี้ยคนก็ทิ้งหุ้นกันแต่จริงๆเนี่ยอย่างที่เราดูสถานการณ์เนี่ยเรื่องของแผน guidance ต่างๆแผนลดหนี้ต่างๆการจ่ายปันผลยังคงเดิมเงี้ยแสดงว่าจริงๆเทเลนอร์บทบาทใน True ผมว่าถ้าดูอย่างเงี้ยคือน้อยละแปลว่า True control หมดไปเรียบร้อยแล้วไงงั้นไม่ต้องกังวลคราวนี้อีกมุมนึงที่จะทำให้เราไม่ต้องกังวลคืออย่างนี้ฮะคือจริงๆเรื่องของเทเลนอร์นะครับถ้าเกิดใครเป็นนักวิเคราะห์เก่าๆลงทุนมาเก่าๆคุณจะเห็นภาพมานานแล้วว่าเทเลนอร์ถอยนานแล้วเนาะคือเทเลนอร์เองอ่ะเคยมาทำอยู่ที่เมียนมานะครับแล้วก็ในปี 2022 นะฮะก็มีการขายกิจการให้บริษัทที่ชื่อว่า M1 Group ไปเรียบร้อยแล้ว ออกมา1ขาละ อีกขาหนึ่งคือที่มาเลเซียนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ออกแต่ว่าใช้ลักษณะของการ dilute ตัวเองลงมาโดยการรวมกิจการนะครับของเทเลนอร์ชื่อว่าดิจิของ local เนี่ยชื่อว่าเซลคอมก็จับมัดรวมกันนะครับแล้วก็ลดการถือหุ้นลงมานะครับเทเลนอร์ก็ถือลงมาเหลือ 33% เท่ากันที่เหลือก็เป็นผู้ถือหุ้นรายเล็กๆย่อยๆว่ากันไปก็เริ่มลดบทบาทที่มาเลเซียลงมาแล้วนะซึ่งผมว่านะไอ้พวกมาเลเซียพอมันเห็นข่าวนี้นะมันต้องคิดละเดี๋ยวไปแน่นอนคราวนี้มาที่ของไทยนะครับTrue กับ DTAC เนี่ยก็อาการคล้ายๆกันเหมือนท่ามาเลเซียเลยคือ True กับ DTAC อ่ะจับมัดรวมกันตอนปี 2023 รวมกิจการกัน แล้วก็ มาประกาศขายหุ้นกันในวันนี้นะครับปี 2026 ก็ครบ 3 ปีพอดีซึ่งไอ้3ปีพอดีเนี่ยนะครับมันคืออะไรฮะมันคือเงื่อนไขสำคัญของกสทช.ถ้าเพื่อนนั่งย้อนกลับไปนะผมก็ไปไล่ดูนะใช่ว่ะ จำได้ตอนที่มันควบรวมกันนะกสทช.เขามีเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะเรื่องของการกำหนดราคานู่นนั่นแต่มันจะมีอยู่หนึ่งเงื่อนไขคือ True กับ DTAC อ่ะต้องยังคงมี2แบรนด์ไปอีก3ปีเป็นอย่างน้อยไง นึกออกไหมต้องมี DTAC นะไม่มี DTAC ไม่ได้เพื่อให้โอกาสชาว DTAC เขาย้ายนู่นย้ายนี่ได้ตัดสินใจอะไรก็ว่าไป2023 24 25 26ก็ครบ3ปีพอดีเลย เพราะงั้นต้องบอกว่าจริงๆแผนเนี่ยเป็นแผน exit ของเทเลนอร์สมบูรณ์แบบหวานเจี๊ยบเนาะซึ่งเทเลนอร์เองอ่ะไอ้แผนในการออกอาเซียนอ่ะมันเป็นแผน master plan ใหญ่มาแล้วเมื่อเกือบ10ปีที่แล้วอ่ะนะครับว่าเขาจะถอยออกจากอาเซียนแล้วก็กลับไปเน้นในพื้นที่เขาเรียกว่านอร์ดิกแถวๆบ้านเขาอ่ะเป็นหลักกำไรดีกว่า regulation ไม่ได้ปวดหัวเหมือนในอาเซียนแล้วก็มีเรื่องแบบวุ่นวายอ่ะนะครับการเมืองอะไรเงี้ยเขาเบื่อไงไอ้ประเทศโลกที่3แบบเนี้ยกูไปทำบ้านกูดีกว่าประมาณนี้นะก็เลยจะสรุปว่า ไอ้เรื่องของการถอยเทเลนอร์ถ้าในมุมของคนที่ตามเรื่องนี้มานานๆนะถ้าถามนักวิเคราะห์ที่แก่ๆหน่อยอายุเกินเลข4อ่ะทุกคนจะบอกว่าอ๋อเหรอก็โอเคแล้วนี่ <laughs> แต่ถ้าเป็นนักวิเคราะห์รุ่นใหม่จะตื่นเต้นบอกเอ้ยเกิดอะไรกันขึ้นอะไรเงี้ยนะไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะเป็นแผนของเทเลนอร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็การที่ทางผู้บริหารเขายืนยันเรื่องของ แผนธุรกิจต่างๆเหมือนเดิมหมดก็เพราะงั้นไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเนาะเพราะงั้นราคาหุ้นที่ลงมาลึกกว่าดิวถึง 9.4% เนี่ยผมว่าก็มองเป็นโอกาสนะใครที่จะมองเรื่องของการตลาดเริ่มทำความเข้าใจแล้วก็ผ่อนคลายความกังวลแล้ว rebound ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะวันนี้นะ อันนี้ผมเดานะนี่เชิงวิชาการนะไม่ได้แนะนำการซื้อหุ้นนะแหมอุตส่าห์มาอย่างสวยนะสุดท้ายกลับเข้ามาอยู่ที่กรอบ sideway แต่ข้อดีคือว่าไอ้กรอบล่างของ sideway คือ 10.3 อ่ะเอาอยู่ เนาะ 10.3 เอาอยู่เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ ตั้งสติกันบางทีสิ่งที่น้าเดาอาจจะไม่ถูกก็ได้นะด้วยความที่มันเป็นหุ้นใหญ่แล้วก็ข้อมูลมันพรั่งพรูเช้าเนี่ยเยอะมากผมคิดว่านะอาจจะดูประมาณสัก15นาทีแรกก่อนก็ได้ถ้าหุ้นนะไม่ทำโลใหม่โลของเมื่อวานคือ 10.40 บาท เนาะถ้า10นาทีแรกอ่ะ 10.40 บาทไม่เกิดหรือไม่ทะลุลงมา แปลว่าตลาดเข้าใจละแต่ถ้าเกิดว่า10นาทีแรกแม่งพรวดลงมายังมีนิวโลใหม่อย่างเงี้ยก็แปลว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้นอกเหนือจากที่พวกเรารู้ก็ได้นี่ต้องระวังนะไม่มีอะไรชัวร์นะอันนี้คือเอาแค่ประสบการณ์เล่าให้ฟังว่าเอ้ยมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ประมาณนี้